ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้อยู่กับผมวิทิพัฒน์นะครับเริ่มต้นกันด้วยผลศึกษาวิจัยของเยอรมนีพบนะครับว่าประชากรราว แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับพบมลพิษทางแสงครับที่ส่งผลกระทบต่อการนอนหลับที่ผิดปกติครับทีมนักวิทยาศาสตร์จากศูนย์วิจัยธรณีศาสตร์ของเยอรมนีเผยผลการศึกษาเตือนนะครับว่าประชากรโลกราว แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่มีมลพิษทางแสงส่งผลให้เกิดสภาวะต่อการนอนหลับที่ผิดปกตินักวิจัยกลุ่มนี้ทำการศึกษาเรื่องมลพิษทางแสงนะครับซึ่งหมายถึงแสงเทียมในตอนกลางคืนทั้งแสงไฟของบ้านเรือนไฟถนนไฟจากแผ่นป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ตามริมทางนะครับโดยใช้ข้อมูลจากภาคพื้นดินและข้อมูลดาวเทียมมาทำแผนที่โลกซึ่งแสดงจุดที่มีมลพิษทางแสงไว้และพบนะครับว่าประชากรในสิงคโปร์คูเวตและกาตาร์อยู่ในดินแดนที่ท้องฟ้ายามค่ำคืนสว่างไสวจากแสงไฟฟ้ามากที่สุดนะครับขณะที่ประเทศที่ปลอดจากมลพิษทางแสงมากที่สุดในโลกได้แก่ซาร์สาธารณรัฐแอฟริกากลางและมาดากัสการ์นอกจากปัญหามลพิษทางแสงแล้วนะครับยังส่งผลกระทบต่อสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนและยังทำให้มนุษย์เกิดสภาวะการนอนหลับที่ผิดปกติครับและเป็นอุปสรรคต่อการดูดาวทำให้ปัจจุบันประชากรในพื้นที่หนึ่งในสามของโลกไม่สามารถมองเห็นทางช้างเผือกได้นักวิจัยจึงแนะนำนะครับว่าให้ใช้แสงเทียมอย่างพอเหมาะและควรใช้ระบบไฟที่สามารถหรี่แสงลงเองได้นะครับเมื่อไม่มีผู้ใช้งานครับ กลับมาติดตามสภาพอากาศในประเทศไทยครับมรสุมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับลักษณะเช่นนี้ก็ส่งผลทำให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะทางด้านฝั่งตะวันตกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาคเหนือฝั่งตะวันตกครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับและที่สำคัญต้องเฝ้าระวังคลื่นลมแรงนะครับที่จะแรงตั้งแต่วันนี้นะครับโดยเฉพาะบริเวณห่างฝั่งนั้นมีโอกาสที่คลื่นจะสูงมากกว่า สองถึงสาม เมตรนะครับและโดยเฉพาะเวลาที่ฝนตกนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับไม่เหมาะกับการเดินเรือหรือว่าทำกิจกรรมทางทะเลนะครับพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ครับจะต้องเฝ้าระมัดระวังครับปริมาณฝนที่สะสมเอาไว้อาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มได้นะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ครับพื้นที่บริเวณของอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานั้นปริมาณฝนสะสมเอาไว้ เก้าสิบเก้า มิลลิเมตรนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่หนักมากครับเพราะฉะนั้นจะต้องเฝ้าระวังไปจนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ในขณะที่จังหวัดที่จะต้องเฝ้าระวังฝนที่จะตกลงมาตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันนี้ไปจนถึงช่วงค่ำของวันนี้นะครับนั่นก็คือพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทางด้านภาคตะวันออกนะครับก็คือจันทบุรีจังหวัดตราดและจังหวัดระยองรวมถึงจังหวัดสระแก้วครับที่จะมีกลุ่มฝนนะครับมาปกคลุมครับอีกปัจจัยหนึ่งนั่นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำจากอ่าวตังเกียนะครับที่จะพัดลงมาปกคลุมโดยเฉพาะพื้นที่บริเวณของทางภาคตะวันออกและบริเวณของทางโซนอีสานนะครับแต่ว่าฝนตกหนักไม่มากส่วนพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักๆต้องเฝ้าระวังนั่นก็คือจังหวัดตากเชียงใหม่จังหวัดน่านครับซึ่งเสี่ยงต่อการที่จะเกิดน้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่มครับในขณะที่สภาพอากาศในกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ยังคงมีกลุ่มฝนจากราชบุรีมาปกคลุมตั้งแต่บ่ายมาจนถึงช่วงค่ำของวันนี้แล้วนะครับยังคงต้องเฝ้าระวังกันต่อไปครับเพราะว่าสัปดาห์นี้กรุงเทพมหานครยังคงเผชิญฝนอยู่นะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ฝนจะลดลงครับแล้วก็จะค่อยๆลดลงไปจนถึงช่วงของวันเสาร์ครับหลังจากวันที่ สิบแปด ไปแล้วนะครับฝนจะเริ่มน้อยลงครับเพราะว่าจะเกิดฝนทิ้งช่วงครับสภาพอากาศนั้นก็จะกลับมาร้อนเรียกได้ว่าอาจจะเผชิญกันที่ สี่สิบ องศากันอีกครั้งในช่วงของปลายมิถุนายนไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมนี้ครับและปิดท้ายกันที่การตรวจสอบสภาพอากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าครับ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับร้อยละหกสิบของพื้นที่ภาคอีสานมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงปกติหนึ่งเมตรนะครับภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และปิดท้ายกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะบริเวณระนองพังงาครับทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรครับ และทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับ